กับการเดินทางอีกครั้ง ครั้งนี้ผมมาชมไม้ดอก ที่ออกดอกบานสะพรั่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี การออกดอกของต้นไม้เป็นการเตรียมขยายพันธุ์ในช่วงฤดูฝนที่จะมาถึง การฟอร์มดอก การผสมเกสรเพื่อให้ออกมาเป็นฝัก จากนั้นก็จะร่วงหล่นลงพื้นดิน เพื่อเตรียมการเจริญเติบโต ในช่วงฤดูฝนที่จะตามกันมา ฝนที่ตกลงมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเรื่องปกติที่มีทุกปี แต่คนส่วนใหญ่หลงลืมกันไป กลับคิดว่าเป็นฝนหลงฤดู ช่วงที่จะเปลี่ยนจากหนาวเป็นร้อน หรือการเปลี่ยนฤดูจะมีฝนมาคั่น เป็นการเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูใหม่ ดอกไม้ที่สวยงามในกรุงเทพ คนส่วนใหญ่มองแต่ไม่เห็น ต้นชมพูพันทิพย์ที่ออกดอกสีชมพูเต็มต้น จากนั้นจะร่วงหล่นลงพื้นดิน สีชมพูตัดกับสีเขียวของหญ้า เชิญชวนให้ผู้ที่ชื่นชอบมารวมตัวกัน เพื่อเก็บภาพที่สวยงามก่อนที่จะสลายไป คนเราเกิดมามีวงจรชีวิตที่แน่นอน แต่เราก็มักจะหลงลืม คิดว่ามีเราตลอดไป ผมนึกถึงนิทานเรื่องหนอนน้อยอยากเป็นผีเสื้อ ทุกวันที่ลงมือกินใบไม้ สายตาก็มองเห็นผีเสื้อ บินวนไปมาช่างสวยงามเหลือเกิน เจ้าหนอนน้อยอุทาน หลังจากกินและนอนอยู่ระยะหนึ่ง สายตาก็มองเห็นหนอนตัวอื่น กำลังป่ายปีนต้นไม้ใหญ่ เพื่อให้ถึงยอด เจ้าหนอนน้อยไม่รอช้า ด้วยความอยากรู้อยากเห็น จึงเดินตามขึ้นไปบ้าง และถามตัวข้างๆว่าจะไปไหนกัน ตัวที่หนึ่งส่ายหน้า ตัวที่สองที่สามต่างก็ส่ายหน้าเช่นกัน แล้วจะปีนป่ายไปถึงยอดทำไม ไม่รู้เหมือนกัน ฉันเห็นเขาปีน ฉันก็ปีนกับเขาบ้าง ทุกคนพูดเหมือนกัน หลังจากป่ายปีน เจ้าหนอนน้อยก็พักเหนื่อยที่กิ่งของต้นไม้นั้น จากนั้นธรรมชาติก็จัดสรร ให้หนอนน้อยเริ่มถักทอใยมาหุ้มตัว ไม่กี่วันต่อมามันก็กลายเป็นผีเสื้อ บินล่อนไปมาชื่นชมดอกไม้ต่างๆ เปลี่ยนจากกินใบไม้มากินน้ำหวานจากดอกไม้แทน ฉันดิ้นรนที่จะปีนป่ายขึ้นที่สูงทำไม สุดท้ายฉันก็ได้เป็นผีเสื้อตามเผ่าพันธุ์ คนเราผ่านชีวิตที่ต้องดิ้นรน ทำงานและทำงาน เมื่อเวลาผ่านพ้นไป เราก็เป็นเหมือนหนอนตัวน้อย ที่ทำมาหากินตามสัญชาตญาณ เพียงแต่เราไม่ได้กลายเป็นผีเสื้อเท่านั้น ต้นไม้ขนาดใหญ่มีมากมายในสวน ใบไม้ร่วงหล่นเมื่อถึงเวลา ใครจะไปรู้ว่าอนาคตของคนเราจะเป็นอย่างไรในวันข้างหน้า การเดินทางของเวลาที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป ไม่ว่าเราจะอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ เวลาก็เดินตลอดเวลา เพียงแต่เวลาของเราไม่เท่ากัน ถึงแม้จะมีกรอบเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เท่ากัน อยู่ที่การบริหารเวลาของแต่ละคน ว่าใช้เวลาที่มีทำอะไรบ้าง หรือเพียงหายใจทิ้งไปวันๆ เวลานอนยังมีอีกมากมาย เมื่อสิ้นอายุขัย เราจะทำอะไรที่มีประโยชน์กับตัวเราบ้าง ทางเดินลอยฟ้าเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่น่ามาเที่ยวเล่น เดินชื่นชมต้นไม้ใบไม้ได้ใกล้ชิด ช่วงครึ่งเช้า ผู้คนไม่มากนักแม้จะเป็นวันหยุดเส้นทางที่เป็นเนินจากด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเป็นอัฒจันทร์กลาง ทรงพระจันทร์เสี้ยว ที่วางไว้เพื่อให้ผู้คนมานั่งชมการแสดง ที่จะมีขึ้นในอนาคต พื้นหญ้าสีเขียวตัดกับสิ่งก่อสร้าง ที่เรียกว่าอาคารระฟ้า ให้มุมมองที่แปลกตา ว่าเมืองกรุงเทพก็มีสวนสีเขียวขนาดใหญ่ ให้ผู้คนมาชื่นชมวงกลมที่มีน้ำอยู่ภายใน เหมือนดวงตาขนาดใหญ่คอยจ้องมอง สะท้อนเงาของอาคารระฟ้า ได้สวยงามอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนระหว่างทางเดินจะมีศาลาให้นั่งพัก ด้านบนเป็นจุดชมวิว สามารถมองเห็นพันไม้บึงน้ำจืด เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ใกล้ตัว ศาลานั่งพักประดับไปด้วยไม้เลื้อยให้ความละมุนสายตา หากนั่งนานอาจจะนั่งหลับได้ แม้เป็นช่วงเวลาเกือบเที่ยง สายลมเย็นพัดผ่านมาให้ชื่นใจ พอให้คลายปวดขาเวลาเดิน ทางเดินที่ทอดยาวกับอาคารที่อยู่ด้านหน้า เปรียบเหมือนฉันเดินอยู่ในดงป่า ที่หาทางออกสู่แดนศรีวิไลก็ไม่ปาน ร่องรอยศิลปะที่แมลงรังสรรค์ขึ้น ผ่านใบไม้เป็นผืนผ้าใบ ผมชื่นชมสักพักก่อนจะเดินจากไป มวลหมู่ต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาที่สดชื่น หากสามารถคุยกับต้นไม้ได้ คงมีเรื่องมากมายในอดีตกาล ให้ฟังสนุกเป็นแน่ เพราะต้นไม้ปู่อยู่มานานหลายปี บึงน้ำขนาดใหญ่ใจกลางเมือง สะท้อนเงาอาคาร ทำให้ความแข็งกระด้างของปูนทรายคลายลงไปบ้าง ทางเดินที่ทอดยาว เหมือนชีวิตที่ยังต้องเดินไปข้างหน้า ต้นชมพูพันทิพย์ค่อยๆทยอยปล่อยทิ้งดอก ร่วงหล่นลงพื้น เหมือนการสร้างงานศิลปะ ที่ไม่มีแบบแผนแต่สวยงาม ไม่มีการจัดช่องไฟให้เท่ากัน อาจทับถมกันบ้าง ก็แล้วแต่สายลมจะเป็นผู้จัด ท่ามกลางบึงน้ำและอาคารรายรอบ เป็นอาหารตาบำรุงใจให้แก่ผู้พบเห็นสวนเบญจกิติในช่วงวันธรรมดา เช้าถึงบ่าย ผู้คนไม่มากนัก ไม่เหมือนช่วงเย็นเสาร์อาทิตย์ ที่จะมีผู้คนมากมายที่แวะเวียนมาถ่ายภาพ จะมีใครมองเห็นดอกไม้ที่ออกดอกให้ชื่นชมกันบ้างช่วงเย็นผู้คนหนาตามากขึ้น แตกต่างจากช่วงก่อนเที่ยง ผู้คนต่างมาเสพงานศิลป์ที่แสงของพระอาทิตย์ รังสรรค์ให้เกิดมิติ ทำให้บึงน้ำจืดที่มีพันไม้ต่างๆ ดูสวยงามมากขึ้นเกาะต้นไม้ที่เอาไว้กักเก็บน้ำและหน่วงน้ำ ก็ดีกว่าน้ำรอระบาย ที่คนกรุงเทพเจอน้ำท่วมทุกครั้งที่ฝนตก หากเกาะต้นไม้นี้ได้ผล ก็จะช่วยคนกรุงเทพได้มากทีเดียว แสงของตะวันที่อ่อนแสงลงทุกขณะ ความมืดค่อยๆเข้ามาปกคลุม แสงจากไฟประดิษฐ์ของอาคารเริ่มฉายแสงไล่ความมืดมิดออกไป
Om Tare Tu Tare Tu Re Soha. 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 Om Tare Tu Tare Tu Re Soha.